อย่าลืมไปเลือกตั้ง
วันที่สามไปเลือกตั้งด้วยนะครับ
ได้หรือยังได้ยังข้อมูลเลือกตั้งครับอย่าวันที่สามอย่าลืมไปนะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวงานไม่เสร็จแล้ว
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ แม่ผมแก่กว่านี้ อ๋อยินดี
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
พี่ดิวถ่ายรูปหน่อยนะ ไปยืนสิเป็นคนตลก
ในการเลือกตั้งในวันที่สามนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงของทุกคนนะครับค่าต่อการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับถ้าทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเราก็จะได้บุคคลที่
ได้จ้ามา
อ่าได้จ้า
ต่อไปในอนาคตนะครับ
กล้องใหม่นี่แหละค่อยบูม ได้อ่ะ ถ่ายถ่ายกล้องก็ได้นะ อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะถ่ายแล้วเนี่ย
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ
หนึ่งสอง เลือกตัวไหน
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เขตวัฒนาของเรานะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ เดียวเดียวขวัญใจวัยรุ่น
เอาเจ้าหน้าที่เขตหลบก่อน
ค่ะรบกวนนิดนึง
ไม่ได้ออกมาชาวบ้านเขาจะ
ค่ะรบกวนนิดนึงนะอ่าเข้าไปประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะจ๊ะ ข้างในอยากสัมผัสเตชินตัวเป็นๆจ้ะเรียนเชิญได้เลยจ้ะวันนี้เตชินนะคะพร้อมด้วยน้องดิวเดอะสตาร์นะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการร่วมกับเขตวัฒนารณรงค์หาเสียงให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเอาน้องๆอย่ามัวจะยืนเดี๋ยวข้างในออกไม่ได้
มาเลือกตั้งเนี่ยไอ้เหี้ยไม่จะมาดูเวลา
เดินครบรอบแล้วออกมาเลยนะคะลูก เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะเดี๋ยวพอเราเดินครบในนี้เสร็จแล้วเราจะไปเดินในมศวกันอ่า อย่าลืมนะคะไปเลือกตั้งกันนะครบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวสำหรับคนเขตวัฒนารวมไปถึงประชาชน ประชาชนชาวไทยทุกท่านนะอย่ายืนอยู่นิ่งๆค่ะเดินนิดนึงแถวจะได้ไหลแถวจะได้ไหลค่ะอย่ายืนอยู่นิ่งๆนะคะพี่น้องประชาชนเข้าไปทานข้าวด้วยเรียนเชิญเดินข้างในเลยค่ะอ่า นะจ๊ะวันนี้น้องดิวเดอะสตาร์กับน้องเตเชมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราด้วยนะ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ เดินไปเลือกตั้งนะครับ ไปเลือกตั้งกันนะครับวันที่